สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้มาชมลองกอง ลองกองเอาพันธุ์มาจาก นครศรีธรรมราช ปลูกได้หลายปีแล้วเนี่ย เออ นี่ ขณะนี้วันที่ยี่สิบ พฤศจิกายนหกสี่ เป็นสองรอบแล้วลองกอง เอามาปลูกที่ปากช่อง อันนี้รอบที่สอง ดก กำลังจะสุก อืมพวงใหญ่ ฮะ ผมก็งงอยู่เหมือนกันเนี่ยดูสิเนี่ยเป็นสองรอบแล้ว รอบแรกเก็บไปเรียบร้อย ปลูกในบ้าน สุกก็เก็บกินไปเรื่อย หวานกรอบแหม อร่อยจริงๆลองกองปากช่อง ดูสินี่ พวงใหญ่ ปากช่องนี่ปลูกอะไรก็ขึ้นหมดครับ นี่รอบสองแล้วเนี่ย รอบแรกผ่านไป ลูกใหญ่ใช้ได้ นี่ ก็ปลูกหลายปีแล้วผมปลูก เจ็ดปีได้แล้วเนี่ย ดูสิเนี่ย ผลก็สวยนะ ผมมีอยู่กี่ต้นมีอยู่สี่ต้น นะ มีต้นนี้แล้วดกกับเขา แสดงว่าปากช่องเราเนี่ยดินก็อุดมสมบูรณ์ ปลูกอะไรก็ได้หมด นะ เป็นนี่ปีที่สี่แล้วเนี่ย สี่ปีแล้ว รสหวานกรอบ ไม่แพ้ทางใต้
นี่ ออก ออกดอกก็มีเห็นไหม
นี่ นี่ออกดอกก็ ก็มีกำลังออกดอกก็มีเป็น อืม เป็นทั้งปีจริงๆลองกองผมเนี่ย ปากช่องปากช่อง ที่อำเภอปากช่อง ดก ดกใช้ได้พวงใหญ่ ถือว่าเยอะรุ่นสองรุ่นสอง รุ่นแรกผ่านไปแล้ว น่าเห็นไหมมีดอกด้วยเนี่ย นี่ดอก มีดอกขึ้นมาอีกแล้วหมดรุ่นนี้ขึ้นมาอีก เป็นทั้งปี เนี่ยดอกเริ่มมาแล้วครับเนี่ย ดอกขึ้นมาใหม่อีกแล้ว เขาจะขึ้นตามต้นนี่แหละลองกอง เออ ขึ้นตามต้น นู่นมีหลายกิ่ง อืม ขึ้นไปปีหน้าน่าจะ เยอะ ขึ้นแทบทุกกิ่งแล้วเนี่ย